ก็คือถ้าถามถึงเรื่องงานของพี่ใช่ไหมคะ จริงๆพี่ก็คือจริงๆหญิงทำงานประจำ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่ ก็มีแว็บเข้าแว็บออก ก็คือจริงๆก็มีรายการทำพิธีกรด้วย รายการ Art Vision ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีรายการของมหาวิทยาลัยงานประจำที่หญิงทำอยู่หญิงทำที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็จะมีรายการอย่างรายการเกษตรศาสตร์นำไทยด้วย แล้วก็ มีมาเล่นซีรีส์บ้างเล็กๆน้อยๆอย่างสามต่อตายฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องปาเจลา น้องถามเรื่องแบ่งเวลาใช่ปะ ก็อย่างที่บอกงานประจำก็คือจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ในเรื่องของเราแบบมีความสามารถนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดงานบันเทิงอื่นๆ ติดต่อมาก็ต้องเป็นแบบส่วนใหญ่เป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนอกเวลางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผลงานนะคะก็มีรายการ Art Mission ต้องติดตามนะคะ แล้วก็ซีรีส์สามต่อตายต้องคอยติดตามด้วยเร็วๆนี้ เล่นเป็นคนสวยมองโลกในแง่ดี แล้วก็รายการเกษตรศาสตร์นำไทยนะคะ search ได้ทาง Channel YouTube เป็นนำเสนอผลงานนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ